แล้วก็กล้วย และนี่คือที่ผมขาดไม่ได้ผมว่ามันเจ๋งมาก เรามาปรุงรสนะครับ ให้มันกลายเป็นน้ำปลาพริกได้นะครับ ชัดเจนอยู่ครับ แล้วก็เป็นผลไม้ถั่ว โยเกิร์ตนะครับเดี๋ยวกินต่อไป แล้วก็โรตี แกง อุ้ย แกงต่างๆ แล้วก็ นะครับไข่ต้มอีกแล้วครับเมื่อวานกิน6ใบเลยครับ ขนมหวาน โอเคครับ เดี๋ยวผมคงจะขออนุญาตตักแล้วก็ไปกินเจอที่โต๊ะครับ มันรบกวนคนอื่นสักนิดหนึ่ง พอดีเป๊ะ เกลือ ก็วันนี้จะกินไข่เป็ด เพราะว่า มันอะไรที่เรากินได้อยู่ไม่กี่อย่าง